พระราม 9 ข่าวเช้า
ไปติดตาม Life and Style by กิฟจักได้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ น้องกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวิทพี่แดงสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องกิฟครับ
เห็นว่าวันนี้มีเรื่องเด็ดๆหลายเรื่องเลยทีเดียว
ใช่ค่ะกิ๊บจังออกไปทำสกู๊ปเองเลยค่ะวัน
โอ้โ
อ้าวเหรอ
นี้
หสุด
เออ
มีเทรนด์แปลกๆของทั่วโลกค่ะเดี๋ยวเราจะมา
ยอดสุดยอด อ่า
ครับ
ดูกันนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะทำให้จิตใจของทุกคนมีพลัง ระยะนี้นะคะเราก็มักจะเห็นเทรนด์หรือว่ากระแสในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยแปลกๆออกมาอยู่เรื่อยๆค่ะอย่างในที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเทรนด์ที่ฮิตมากๆสำหรับวัยรุ่นในตอนนี้ก็คือการที่จุดไฟเผาตัวเองค่ะแล้วก็วิ่งไปดับไฟไม่พอค่ะอัดคลิปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่า YouTube ด้วยค่ะหรือว่าในขณะที่ประเทศไทยก็มีเหมือนกันค่ะมีคลิปที่ไม่เหมาะสมเผยแพร่ให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดเนี่ยก็เป็นคลิปของหญิงสาว2คนค่ะที่ทำการอัดคลิปเต้นลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะแต่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้าใดๆเลยค่ะกระแสเซลฟี่ก็มาไม่น้อยเลยนะคะเนี่ยมีมากเหมือนกันค่ะเซลฟี่ปกติถ่ายภาพปกติใช่ไหมคะแต่นี่คือถ่ายในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะหรือว่าบางรายก็ถ่ายหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แล้วค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บจังก็ได้มีโอกาสค่ะไปสัมภาษณ์แพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตและสุขภาพจิตเด็กแล้วก็วัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะหรือว่าคุณหมอจ๋านั่นเองนะคะซึ่งคุณหมอจ๋าก็มีคำแนะนำแล้วก็ความคิดเห็นที่ดีมากๆค่ะว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเหล่านี้แล้วก็สังคมเนี่ยควรจะตอบสนองอย่างไรต่อพฤติกรรมดังกล่าวยังไงเราลองไปฟังเสียงคุณหมอจ๋าพร้อมๆกันค่ะ
เรื่องของการที่ มีพฤติกรรมที่ลาดโผค่อนข้างที่จะโลดโผนทั้งเรื่องของทางด้านของเซ็กส์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่มีพฤติกรรมรุนแรงเช่นที่เราเห็นในวัยรุ่นอเมริกัน
อัดคลิปกันอืม อืม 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 จุดไฟเผาตัวเองค่ะ
จุดไฟเผาตัวเองนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นนะคะซึ่งความสนใจของคนอื่นเนี่ยจะได้มาก็คือทางด้านของด้านลบบ้างนะคะอย่างเช่น2อย่างที่หมอยกตัวอย่างมา
อืม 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 อืม
หรือว่าในส่วนของวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของด้านบวกอย่างเช่นไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมอื่นๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เหนื่อยมากนะคะ
อืม อืม อืม
หรือมันอาจจะลำบากในการที่จะทำก็เลยทำง่ายๆอันนี้ง่ายกว่านะคะอาจจะ
ง่ายกว่า ดังง่ายกว่าดังเร็วกว่า
นะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าในส่วนของความสนใจการเรียกร้องความสนใจก็อยากให้สังคมตอบสนองว่า จริงๆแล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเราวางเฉยซะนะคะไม่สนใจเขานะคะไม่ไปกดไลค์กดแชร์
อืม ไม่คอมเมนต์ด้วยอ๋อ
หรือว่าคอมเมนต์ทางด้านบวกด้านลบตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้พฤติกรรมตรงนั้นเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะแล้วก็การที่เรา
อืม
ชักชวนให้วัยรุ่นไป นำไปสู่ในส่วนของที่เป็นด้านบวกนะคะอย่างเช่นกิจกรรมต่างๆหรือแม้แต่ว่าเราเอากลุ่มที่มีกลุ่มเสี่ยงพวกนี้นะคะมาร่วมกิจกรรมมาตั้งกลุ่มกันเองตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้
อืม
เขาก็ยังนิดสิ่งที่ต้องการส่วนของความพึงพอใจของสังคมอยู่การตอบสนองในส่วนที่เป็นด้านตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เชียร์ให้เขาทำฝั่งนี้ได้ดีมากกว่า
ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ ไม่คอมเมนต์นะคะ ดีมากค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างกระแสผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยกระแสดีๆ ก็เรียกได้ว่ามีไม่น้อยนะคะ อย่างเทรนด์ล่าสุดที่เรียกได้ว่ากำลังฮิตมากๆ ในเหล่าบรรดาเซเลบทั่วโลก หรือแม้แต่ตอนนี้ค่ะ คนดังในประเทศไทยก็เรียกได้ว่าเกาะติดกระแสเทรนด์ฮิตนี้เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ Ice Bucket Challenge นั่นเองค่ะ โดย Ice Bucket Challenge นะคะก็เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ หรือว่า ALS โดยกติกาค่ะของผู้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็คือผู้เข้าร่วมเนี่ยต้องเอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ราดหัวตัวเองค่ะ ให้รู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็หนาวจนควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็แท็กชื่อใครก็ได้ค่ะอีก 3 คน เพื่อเป็นการท้าให้ทำอย่างเดียวกันภายใน 24 ชั่วโมงค่ะซึ่งถ้าหากว่าทำไม่ทันนะคะ ก็ต้องยอมเสียเงินบริจาคอย่าง